ประจำปีการศึกษา 2500
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยงานมาตรฐานและพัฒนาหลักสูตรกองบริการการศึกษาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการส่งเสริมกิจกรรมเพิ่มทักษะสำหรับนักศึกษาสหกิจศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาสหกิจศึกษาก่อนจะปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการเสริมสร้างความรู้ทักษะความสามารถของนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพในการทำงานโดยมีดร.อนุสรณ์บันเทิงผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสารสนเทศทางการศึกษาเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมรับฟังการบรรยายจากวิทยากรจากภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยซึ่งมีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 300 คน ณ อาคารเรียนรวม 5 เมื่อวันที่ 2-3 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ดร.อนุสรณ์บันเทิงผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสารสนเทศทางการศึกษากล่าวว่าวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อพัฒนานักศึกษาสหกิจศึกษาได้มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจองค์ความรู้และมีทักษะปฏิบัติด้านสหกิจศึกษาสหกิจศึกษาสู่ความสำเร็จทางอาชีพการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการทำงานกฎหมายกับการทำงานภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในการทำงานเทคนิคการเขียนรายงานและการนำเสนอการใช้โปรแกรม Microsoft Office ระบบมาตรฐานสากล ISO การฝึกประสบการณ์วิชาชีพและสหกิจศึกษาและสามารถประยุกต์องค์ความรู้ได้จากการอบรมไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงณสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้นำเสนอผลงานสหกิจศึกษาและต่อยอดแนวคิดการพัฒนาชิ้นงานโครงงานโปรเจกต์การฝึกประสบการณ์วิชาชีพสหกิจศึกษาในอนาคตปัจจุบันมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้กำหนดแผนการศึกษาแบบสหกิจศึกษาในแต่ละหลักสูตรโดยกำหนดให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการไม่น้อยกว่า 16 สัปดาห์และต้องผ่านการเตรียมความพร้อมสหกิจศึกษา 6 คณะได้แก่คณะวิทยาศาสตร์เกษตรศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ศิลปศาสตร์บริหารศาสตร์และคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์รวม 21 หลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการในประเทศ 173 แห่งสถานประกอบการต่างประเทศ 10 แห่งและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพร้อมทั้งกำหนดให้มีการประถมนิเทศและมีกิจกรรมที่หลักสูตรคณะมหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาก่อนจะปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการเป็นการเสริมสร้างความรู้ทักษะความสามารถของนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นทั้งนี้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีความพร้อมในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในรูปแบบสหกิจศึกษาโดยระบบและกลไกที่สำคัญของกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยและหน่วยงานภายนอกดำเนินการร่วมกัน มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีคุณภาพ มีความพร้อมในการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง ในสถานประกอบการต่างๆ อย่างเป็นระบบ และมีความพร้อมตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน สู่โลกแห่งการทำงานจริง และเป็นบัณฑิตที่รู้จักตน รู้จักคน และรู้จักงาน สอดคล้องกับนโยบายและแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ระยะ 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ยุทธศาสตร์ที่ 1 ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพอย่างโดดเด่น และพัฒนากำลังคนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก สามารถปฏิบัติงานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับ และตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ภายใต้ปรัชญาและวัตถุประสงค์สหกิจศึกษา มุ่งพัฒนาคุณภาพบัณฑิตสู่โลกของการทำงานจริง Real World Experience
ที่วิศวะจะต้องทำ ก็ได้มาเริ่มเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งรู้ว่านักศึกษาเจออาจารย์ครั้งแรกก็ซวยไปนะครับ